สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของการเฮ็ดโรงเรือนปลูกผักไฮโดรโปนิกนะ <laughs> ผักสวนครัวแม่สิเอามาอันปลูกไว้ถ้าเก็บกินซื่อๆดอกค่ะพี่น้อง มันเป็นผักที่แบบปลอดสารพิษเฮาปลูกเองแหมใส่ปุ๋ยไอ้เขาเอิ้นว่าหยังก็ใส่อาหารเสริมนะคะ เฮาก็สิเอาผ้าสแลมนี่ไปปลูกไปผูกใส่กับต้นบักลำไยทางหลังสวนนี่ก็คือมีตั้งแต่แบบหมากไม้กินเบิดเลย ผูกใส่ต้นบักลำไยแล้วก็ขึงมาใส่กับ เสาไม้ไผ่เฮ็ดเองแบบง่ายๆค่ะบ่ได้ลงทุนอิหยังหลายลงเอาแต่แฮง ไม้ก็หานำบ้านนำฮั้วนำสวนนี่ล่ะค่ะมาเฮ็ดสองคนกับแม่ อันข้างหลังนี่ก็สิเป็นป่าคาเบิดเลยก็สิดึงต้นบักเขือต้นไม้มันออกเพราะว่าต้นบักเขือปลูกไว้โดนๆแล้วมันตายแหมมันมีเพลี้ยกินฮากมันแล้วมันตาย ก็ยังกุมเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้การเฮ็ดโรงเรือนมื้อนี้ใช้เวลาบ่โดนก็ประมาณ3ชั่วโมงได้เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดลงทุนอิหยังหลายนะคะเฮาเฮ็ดแบบพอได้อยู่ได้เก็บกินซื่อๆถ้าผู้ใดที่ชอบหรือว่าอันมักในของการปลูกผักสวนครัวสามารถกดติดตามไว้ได้เด้อค่ะแต่ละคลิปปูเปียวก็สิเฮ็ดคลิปออกมาให้เบิ่งเพื่อแม่ๆพี่ๆคนใดที่สนใจอยากปลูกกินเองนะคะบ่อยากไปศึกษาอยู่ใน YouTube ก็สามารถกดติดตามปูเปียวได้นะคะปูเปียวก็สิเฮ็ดคลิปออกมาให้เบิ่งคลิป EP นี้เป็นปลูกผักอันนี้ EP นี้ก็สิเป็นปลูกผักอันนี้แต่ EP แรกนะเปียวขออนุญาตเฮ็ดโรงเรือนไว้ก่อนก็วางแผนไว้ว่า สิปลูกผักอันดับแรกเลยก็สิปลูกผักสะระแหน่หรือว่าเป็นผักขะแยะเฮานี่ล่ะก็ถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะคะอันก็บ่ต้องอันเลิศหรูอิหยังมากมายดอกพี่น้องเอาแค่แบบเฮาพอได้เก็บอยู่เก็บกินพอบ่ได้ซื้อเขา นะเก็บขายบ้าง5 บาท10 บาทในอันแต่ละมื้อก็ว่ากันไปนะคะซองอิหยัง ผักไฮโดรโปนิกเนี่ยมันก็ปลูกได้หลายอย่างเด้
ออกถึงก็หูไม่ได้แล้ว
สลัดอุ้ยหลายอย่างอยู่ไปเบิ่งของเขามาแล้วก็น่าสนใจดีแต่ละผักเจ้าของก็คือจังมากินอยู่อ้าวเป็นลิงละตอนนี้ <laughs> ขึ้นต้นไม้ตัดเองเลยจ้ะอย่าด่ามาเด้อทุกคนจ้า
เนี่ย
เฮาเป็นลูกแค่คนบ้านนอกเฮาบ่แม่นคุณหนูอันใดสิพอเฮาจับได้หยิบได้บายได้เฮาก็เฮ็ดเองแบบนี้ล่ะค่ะขึ้นต้นบักลำไยห่านกิ่งมันออกเลย
เนี่ย เนี่ย พอแล้วพอแล้ว
แม่ใหญ่ว่าอย่าตัดลงหลายเอาไว้ถ้ากินหน่วยมันแหน่เพิ่น <laughs> ก็บ่ได้ตัดลงหลายตัดลงกิ่งสองกิ่งแม่ใหญ่บอกว่าจะตัดลงหลายเด้อเอาไว้ถ้ากินหน่วยมันแหน่แต่ว่าปีที่แล้วน่ะบ่ได้กินหน่วยมันแต่ว่าปีก่อนน่ะขายได้เงินพันยอดอยู่ได้ต้นเดียวก็ได้ ต้นบักลำไยต้นหนึ่งน่ะขายได้เงินพันกว่าบาทอยู่ ก็ถือว่าเป็น เป็นอิหยังที่แบบเฮาบ่ได้ลงทุนหยังหลายเนาะจ้ะ เฮาก็บ่ได้หวังว่าสิให้รวยมื้ออื่นมื้อฮือนะคะ ค่อยๆ เก็บกินไปเรื่อยๆ อันที่เป็นลูกศรซี้อยู่นี่ด้านบนนั่นก็จะเอาไว้ถ้าตากหมูค่ะ ตากบักพริก ตากของนะคะ เอาไว้ตากสูงๆ ให้มันไกลหมาไกลแมวแหน่ อันที่คลิปด้านล่างที่ลูกศรมันซี้อยู่ อันนี้ก็คือจะเป็นฮ้านผักของเฮานะคะ ซั้นเหล็กตัวนี้มันเคยเป็นของตลาดนัดที่ปูเปรี้ยวเคยขายของตลาดนัดมาก่อนน่ะนะคะ ก็เลยเอามาเฮ็ดนะ เอามาแปรสภาพไว้ท่านะคะ EP ต่อไปก็เป็นการปลูกผัก ผู้ใดที่ชอบในการปลูกผักนะคะ อยากปลูกไว้กินเองนะคะ พี่ๆ แม่ๆ สามารถกดติดตามได้เด้อคลิปนี้ สวัสดีค่ะ